คุณผู้ชมครับชอบแผ่นนี้วันนี้ผมจะพูดถึงวงดนตรีวงหนึ่ง ที่ทำงานออกมาแบบตรงไปตรงมาไม่มีวอกแวกมุ่งมั่นทำเพลงเพื่อความบันเทิงล้วนๆและก็เป็นที่มาของอัลบั้มที่ผมจะนำมาพูดถึงเพราะว่าผม ชอบแผ่นนี้ครับ ขอขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์นะฮะที่ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้ของเรามาโดยตลอดนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาถ้าคุณมีปัญหาทั้งเรื่องสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมกันคุณต้องใช้แว่นใช้เลนส์แบบ progressive มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์เชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องนี้ครับติดต่อไปขอคำปรึกษากันได้นะครับเรากำลังพูดถึงอัลบั้มที่ชื่อว่า Up นะฮะของวงดนตรีที่ชื่อว่า Right Said Fred เป็นงานตั้งแต่ยุคต้น เก้าสิบ อย่างที่บอกคือเวลาผมนึกถึง Right Said Fred เนี่ยผมจะนึกถึงความ ตรงไปตรงมาไม่มีวอกแวกถ้าเกิดใครสักคนจะสร้างงานเพื่อความบันเทิงทำเพลงเต้นรำเพื่อให้เต้นนะฮะทำเพลงเพื่อให้ใช้ในปาร์ตี้เนี่ยผมจะนึกถึงความชัดเจนของ Right Said Fred นะครับซึ่งความตรงไปตรงมาความไม่วอกแวกความมุ่งมั่นที่จะชัดเจนเรื่องความบันเทิงเนี่ยมันความจริงมันสื่อออกมาตั้งแต่ตั้งแต่ปกอัลบั้มแล้วเห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยครับนี่นี่เป็นหนึ่งในปกอัลบั้มที่ผมชอบมากนะครับคือออกแบบง่ายๆเลยแต่ออกมาแล้วได้ผลมากนะฮะ Right Said Fred ตัวหนังสือสีเหลืองบนพื้นสีแดงแล้วแค่นี้เลย ข้างหลังตัวหนังสือสีแดงบนพื้นสีเหลือง บอกว่าชื่ออัลบั้ม Up แล้วก็เอาชื่อเพลงเป็นสีเหลืองอยู่บนตัวหนังสือสีแดงนี้อีกทีหนึ่งคือมีแค่สองสีฮะคือสีเหลืองกับสีแดงเท่านั้นแม้แต่ข้างหน้าเนี่ย Right Said Fred ชื่ออัลบั้มก็อยู่ตรงนี้ตรงมุมนี้ก็เป็นสีแดงบนพื้นเหลืองอีกทีหนึ่งผมว่ามันเจ๋งมากนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยฟังเพลงของพวกเขาซึ่งถ้ายังไม่เคยฟังนะผมแนะนำว่าปิด <laughs> เอา pause แล้วกันนะ pause คลิปนี้ก่อนแล้วไปกดลิงก์ข้างล่างแล้วลองไปฟังเพลง I'm Too Sexy ดูผมว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้ด้วยเพราะว่ามันถูกเอามาใช้ในโฆษณามาใช้ในหนังในฉากที่มันต้องการความความสนุกความคึกคักเนี่ยเพลงนี้จะเหมาะมากลองไปฟังดูนะครับน่าจะคุ้นๆใช่ไหมฮะแล้วยิ่งถ้าไปดูในมิวสิกวิดีโอเนี่ยนะฮะในใน YouTube เนี่ยก็น่าจะยังมีอยู่เนี่ยก็จะยิ่งเห็นถึงความความกวนตีนความไม่รู้จะเรียกว่าอะไรไงนะแต่แบบแต่ฟังแล้วมันมีแต่ความบันเทิงมันเป็น feel good music มันเป็นเพลงที่ออกแบบมาเพื่อเพื่อความเพื่อใช้ในปาร์ตี้โดยเฉพาะแล้วตัวสมาชิกหลักนะฮะของ Right Said Fred เนี่ยเป็นพี่น้องกันสองคนนะฮะคนหนึ่งเล่นเบสคนหนึ่งเล่นกีตาร์แล้วก็ หัวโล้นทั้งคู่ <laughs> มันช่างแบบขัดแย้งกับเพลงที่พวกเขาทำมันคือมันดูแล้วมันบอกไม่ถูกแต่ว่ามันบันเทิงมันบันเทิงมากนะฮะและไอ้เพลง I'm Too Sexy เนี่ยไปอ่านข้อมูลนะเขาบอกว่าสองพี่น้องคนนี้นอกเหนือจากการที่เขาเป็นนักดนตรีนะฮะคือนอกจากเขาจะเป็นมาตั้งวง Right Said Fred ด้วยกันเนี่ยเขายังเป็นนักดนตรีที่ไปเล่น back up เป็นนักดนตรีเป็น session musician นะครับโอ้ back up ให้กับรุ่นใหญ่ๆ หลายคนนะครับ Mick Jagger อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งก็ก็คือแปลว่าเขาเก่งนะฮะนอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังทำยิมด้วยนะครับเหมือนลงทุนกันแล้วเปิดยิม แล้วยิมของเขาเนี่ยก็จะมี นายแบบมาออกกำลังกายบ่อย แล้วเขาก็เห็นความแบบความเป็นนายแบบนะแล้วก็มาออกกำลังกาย แล้วมันก็เลยเกิดความหมั่นไส้ เขาก็เลยเขียนเพลงนี้แซวขึ้นมา I'm too sexy for this song, too sexy for this ฉันเซ็กซี่เกินไปสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันก็คือมันมีความประชดประชันอยู่ในนั้น แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มันก็สนุก มันสามารถเอาความประชดประชันนี้แต่มาใช้ในอีกแง่มุมหนึ่งเพื่อจะมาบอกว่าฉันเซ็กซี่อ่ะคือเพลงนี้แต่งขึ้นเพื่อประชดคนที่คิดว่าตัวเองเซ็กซี่นักเหรอ แต่มันสามารถเอามาใช้ในวันที่เรารู้สึกว่าก็ฉันภาคภูมิใจในความเซ็กซี่ของฉัน คือมันมันได้ผลมากนะฮะ แล้วถ้าเกิดเจาะเข้าไปฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มชุดนี้ นี่เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่สมมุติว่าคุณเปิดทิ้งไว้อะ แล้วมันก็เกิดปาร์ตี้ได้ทันที เพราะเพลงมันมันสนุกทุกเพลง ส่วนใหญ่มันเป็นแบบเป็น dance music มีความเป็นดิสโก้นิดๆนะฮะ แล้วก็หลายเพลงมันก็จะมีแฝงความเป็นร็อกนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ร็อกแบบฟังแล้วรุนแรง มันมันกลับเป็นร็อกที่ฟังแล้วแบบอย่างที่บอกฮะคือคือมันเหมาะที่จะใช้ในปาร์ตี้มาก แล้วก็เนื้อเพลงก็น่ารักอ่ะโอเค I'm too sexy ก็อย่างที่บอกคือออกมาน่ารักมาก หรือว่าอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบมาก Don't Talk Just Kiss อย่างเงี้ยคือแค่ชื่อเพลงก็โอเคแล้วแบบ ไม่ต้องพูดจูบเลยดีกว่า อะไรทำนองนี้นะคือเนี่ยนี่คือนี่คือ feel good music จริง ๆ นะครับ Love for all seasons นะครับ ตั้งแต่เพลงเปิด track มาเลย มันก็คือขึ้นต้นมาก็นำเข้าสู่ปาร์ตี้เลย No One on Earth นะฮะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่มันน่ารักจังหวะขยับเต้นได้ทันทีนะฮะแล้วก็ในแง่การบันทึกเสียงนะฮะก็อย่างที่บอกคือพอมันเป็นเพลงสำหรับที่จะเป็นปาร์ตี้เนี่ยก็การบันทึกเสียงออกมานี่มันเป็นเพลงที่จังหวะชัดเจนเบสชัดเจน ผมรู้สึกว่าไอ้ก๊อปปี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันค่อนข้างจะแหลมเยอะไปนิด แต่ว่าถ้าเกิดมิกเซอร์คุณสามารถปรับ อี คิว ได้หรือว่าปรับทุ้มแหลมได้นะฮะก็เวลาฟังแผ่นนี้ลดแหลมหน่อยนึง เพิ่มเบสหน่อยนึง แล้วมันจะพอดีเลยนะครับแบบแบบที่ผมจะใช้เป็นประจำ มีเกร็ดอีกนิดนึงก็คือทั้งๆที่เพลง I'm Too Sexy เนี่ยออกมาตั้งแต่ปีต้นยุค เก้าสิบ หรือปลาย แปดสิบ นะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ แปดสิบเก้า ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยนะครับ แต่ว่าล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยความจริงก็นานเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ประมาณสัก หกเจ็ด ปีมานี้มั้งปรากฏว่า พี่น้องสองคนนี้เขามาได้รับรางวัล Grammy Awards อีกครั้งหนึ่ง ร่วมกับ Taylor Swift เฮ้ยมาเจอกันได้ยังไง คือปรากฏว่าเพลง Look What You Make Me Do คุณจำเพลงนี้ได้ใช่ไหมฮะ ที่ Taylor Swift แต่งเพื่อเป็นการพูดถึง Kanye West คล้ายๆกับการปั่นป่วนที่ Kanye West ทำให้กับ Taylor Swift เนี่ย ทำให้ Taylor Swift ต้องเอามาเขียนเป็นเพลงนะครับ ดูสิว่าเธอทำให้ฉันต้องเป็นยังไงเนี่ย ตอนแรกก็สงสัยว่า เอ๊ะมันมาเกี่ยวกันได้ยังไง ถ้าคุณไปดูในเครดิตของเพลง Look What You Make Me Do เนี่ย คุณจะพบว่ามันมีเครดิตเป็นชื่อของสองพี่น้องแห่งวง Right Said Fred เนี่ยร่วมเขียนอยู่ด้วย ซึ่งสองคนนั้นเนี่ยเอาจริง ๆ แล้วไม่ได้มาเขียนเพลง Look What You Make Me Do นะฮะ เพลงนั้นจริงๆก็ Taylor Swift เขียนนั่นแหละ แต่ Taylor Swift ยอมรับว่าเธอมันจะเป็นอันนี้ศัพท์เทคนิคหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูเดี๋ยวผมพูดผิด เธอใช้วิธีการเรียกว่า interpolation interpolation จากเพลง I'm Too Sexy ของ Right Said Fred เนี่ยมาใช้ใน Look What You Make Me Do interpolation คืออะไร ปกติแล้วเนี่ยเราจะคุ้นชินกับการ sampling ใช่ไหมฮะ การ sampling ก็คือตัดเอาท่อนใดท่อนหนึ่ง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของเพลง เพลงใดเพลงหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่ในเพลงใหม่ของเรา แล้วก่อให้เกิดเป็นเพลงใหม่อีกทีนะบางทีก็ซ้ำ beat มา บางทีก็ซ้ำ riff กีตาร์มา แล้วก็เอามาทำซ้ำเรื่อยๆ อันนี้เราจะคุ้นเคยกันดี เพลงฮิปฮอปทำกันบ่อยนะฮะ ก็อีกแบบหนึ่งก็คือ cover เลย ก็คือชอบเพลงเนี้ยก็เอามา cover ใหม่ interpolation เนี่ยมันคือการจะว่า sampling ก็ไม่เชิง จะว่า cover ก็ไม่ใช่ แต่เป็นการยกเอาบางส่วนของเพลง ซึ่งมันอาจจะเป็นแค่ เช่นยกเอาเมโลดี้บางส่วน แต่มาเขียนเนื้อใหม่ หรือยกเอาเนื้อบางส่วนมา แต่มาเขียนเมโลดี้ใหม่ แล้วก็เอามาใส่ในเพลงใหม่ ในกรณีของ Look What You Make Me Do กับ I'm Too Sexy เนี่ยเขาเอามาแค่ส่วนของเมโลดี้คือเนื่องจากว่าเมโลดี้ของ I'm Too Sexy เนี่ยมันไม่มีเมโลดี้อะท่อนฮุกมันเป็นการพูดอะ I'm too sexy for this book too sexy for this noon ตึงจางติง I'm too sexy for this เดี๋ยวผมจำเนื้อไม่ได้นะ แต่ว่าเห็นจะเห็นได้ว่ามันไม่มีเมโลดี้อ่ะมันมีแค่การพูด แต่ว่าส่วนตึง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 เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยคือสิ่งที่ Taylor Swift ซึ่งจริง ๆ เธอจะบอกเธอจะไม่พูดถึงอะไรเลยก็ได้ แต่เธอให้เครดิตกับ Right Said Fred ด้วยว่า อืม look what you make me do ตึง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  เอามาจาก um too sexy ตึงตึงตึง too sexy เห็นไหมฮะ คือเอามาแค่ส่วนอย่างเงี้ย ซึ่งไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าส่วนมันมีโอกาสเจอกันได้ มันมีโอกาสคล้ายกันได้ ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่านี่ก็คือความใจกว้างความเจ๋ง หรืออาจจะในอีกมุมหนึ่งมันก็คือความชัดเจนของกฎหมายทางด้านลิขสิทธิ์ในสหรัฐอเมริกาที่ครอบคลุมอย่างส่วนแบบนี้ก็ยังครอบคลุมไปด้วย มันก็เลยทำให้ Right Said Fred ได้รับเครดิตร่วมกับ Taylor Swift ในการแต่งเพลง Look What You Make Me Do แล้วก็ได้รับรางวัล Grammy Award ในปีนั้นไปด้วยนะครับ นั่นก็เป็นเกร็ดนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้ว นี่คืออัลบั้มที่ผมว่าถ้า ใครโตไม่ทันยุค แปดสิบ ผมว่านี่คือบรรยากาศของยุค แปดสิบ ถึงแม้ว่ามันจะออกมาในปีสุดท้ายของยุค แปดสิบ ก็ตามทีนะ แต่ว่าผมว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความบันเทิงของเพลงป๊อปยุค แปดสิบ นะ เวลาผมนึกถึงเพลงยุค แปดสิบ ในแบบที่ผมชอบเนี่ย ผมจะนึกถึงเพลงที่หน้าที่ของมันชัดเจนมากครับ ออกแบบมาเพื่อความบันเทิง และ Right Said Fred โดยเฉพาะเพลง I'm Too Sexy ในอัลบั้ม Up เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ดีของบรรยากาศของเพลงยุค แปดสิบ ในแบบที่ผมจำได้ครับ ขอขอบคุณมัธยา Vision Center นะฮะที่ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้ของเรามาโดยตลอดนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตา ถ้าคุณมีปัญหาทั้งเรื่องสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมกัน คุณต้องใช้แว่นใช้เลนส์แบบ progressive มัธยา Vision Center เชี่ยวชาญที่สุดในเรื่องนี้ครับ ติดต่อไปขอคำปรึกษากันได้นะครับ นี่คืออัลบั้มของเด็กยุค แปดสิบ แบบผมนะฮะ ใครโตมารุ่นเดียวกัน น่าจะรู้จักอย่างน้อยก็รู้จัก I'm Too Sexy ดี แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยรู้จัก ผมแนะนำให้ไปฟังดูเลยนะครับ กดเข้าไปในลิงก์ที่เราเตรียมไว้ข้างล่างนี้เลยก็ได้ เพราะนี่คือแผ่นที่ผมพูดได้เต็มปากว่าผมชอบแผ่นนี้ครับ